สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ วันนี้นกก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อไฟโตวี่นะคะ ที่มียอดขายดีมากเลยค่ะ ติดอันดับต้นๆของประเทศเลยนะคะ ไฟโตวี่เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย และช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ทานไฟโตวี่1ซองนะคะ นี่เลยนะคะ1ซองจะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟโตวี่1ซอง เทียบเท่ากับทานผักถึง5กิโลเลยนะคะ โอเค โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ นกอ่ะจะเป็นคนที่ ขับถ่ายยากมาก ก็คือระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี ท้องจะผูก 2-3 วันก็จะถ่ายทีหนึ่งนะคะ แต่พอมาได้ทานผลิตภัณฑ์ของไฟโตวี่ได้ แค่ซองแรกเท่านั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเห็นผลค่ะ รู้สึกว่าร่างกายเรา ดีมากก็คือระบบขับถ่ายดี ทุกสิ่งทุกอย่างโอเคค่ะ ผิวพรรณดีขึ้น และช่วยในการลดน้ำหนักด้วยนะคะ ทานไปแค่4ซองน้ำหนักลดไป2กิโลเลยค่ะ